สวัสดีครับ ผมอุทัยคันคำครับ อยู่บ้านหนองเก่าหมู่8ตำบลพรานอำเภอขุนหาญศรีสะเกษ ที่ผมทำสวนทุเรียนผมมีสไตล์ของผมคือ 1 ผมจะทำแบบผสมผสาน แบบใช้ไตรโคเดอร์มา 6 เดือนผมจะใช้ครั้งหนึ่ง เพราะว่า 6 เดือนปุ๊บใช้ครั้งหนึ่งผมก็จะต่อเชื้อเอาเอง อันนี้ผมใช้หมดแล้ว พอดีทางเจ้าหน้าที่เอาหัวเชื้อมาให้ผม ผมก็จะต่อไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราใช้ไตรโคเดอร์มานี่มันจะช่วยป้องกันเชื้อราทั้งพวกท็อปพวกอะไรต่างๆ มันป้องกันในตัวมันอยู่แล้ว เราใช้ปุ๊บ 6 เดือนเราจะได้ดูว่าใบมันจะเขียวเข้มขึ้น แล้วก็ต้นไม้มันจะเป็นสีดำต้นไม้ก็จะไม่โทรมมันจะแตกยอดดีแล้วมันจะมันเขียวเข้มขึ้น ต้นไม้เราดูได้เลยว่า เราใช้ไตรโคเดอร์มากับไม่ใช้นี่มันจะแตกต่างกันเพราะผมจะเปรียบเทียบกับต้นใช้กับไม่ใช้ว่ามันจะเป็นยังไงต้นที่ไม่ใช้นี่มันจะเหงามันจะโทรมมันไม่สดชื่น พอดีผมก็เลยผมทำอย่างนั้นแล้วปุ๊บผมก็เอาไปใส่ให้มันฟื้นมันค่อยฟื้นค่อยฟื้นขึ้นมามันก็เท่าเพื่อน บังเอิญทางเจ้าหน้าที่มาอบรมด้วย ผมก็เลยดีใจว่าขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่มาอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร เพราะว่าทางเรานี่ก็ รู้บ้างไม่รู้บ้าง บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้การวิธีใช้หรือวิธีต่อเชื้อ เราก็ดีใจที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ทอดทิ้งเรา ไม่ว่าหน่วยงานไหนท่านก็มาช่วยเรา ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทางสวนเรานี่เราเน้นคุณภาพ เราเน้นคุณภาพเราต้องอีกหนึ่งเราก็ตัดแก่ ตัดแก่ถ้าเราไม่แก่เราไม่ขาย เราก็มีนโยบายของเราเป็นจรรยาบรรณของเกษตรกร เราคำนึงถึงผู้บริโภค ถ้าใครไม่ซื้อ ถ้ามันไม่ถ้าไม่แก่เราก็ไม่ตัด ถ้ามีปัญหาเราคุยเลยว่าโทรมาว่าสวนคุณอุทัยมันอ่อนนะเราก็เคลมได้ อีกอย่างหนึ่งเราการบริหารจัดการสวนก็เหมือนท่านเห็นนะครับ ว่าเราจะไม่ฉีดยาเลย เราจะบริหารจัดการจะตัดหญ้า ตัดหญ้าเรา15 วัน มันขึ้นมาเบื้องเราก็ตัดการตัดแล้วก็ใช้ใบมีดใช้เครื่องตัด แต่จะช่วยกันจ้างคนงานมาตัด พวกเศษไม้เศษอะไรที่มันตกลงนี่มันก็เป็นพืชสด พืชสดเราก็จะเน้นชีวภาพที่เราหมักเองอ่ะ พวกอันนี้หมักเองเราก็มาหว่านปูนขาว ปูนขาวแล้วก็หว่านหนึ่งปูนขาวปรับสภาพดิน ให้ดินมันดีขึ้นไม่เป็นกรดเป็นด่าง มันก็ช่วยฆ่าเชื้อราฆ่าอะไรไปด้วย เราจะใส่ทุกปี พวกปูนขาวพวกไดโลไมต์พวกนี้จะใส่ทุกปีเพราะว่ามันดีต่อพืช การตัดหญ้าตัดอะไรนี่เราพืชสด เราตัดปุ๊บเราก็หว่านปูนขาวทับ เพราะว่าปูนขาวมันก็จะช่วยย่อยสลายส่วนนี้ไปด้วย ทางเกษตรมาอบรมครับตอนแรกก็ไม่รู้ ทางเกษตรมาอบรมว่าไตรโคเดอร์มาหนึ่งช่วยป้องกันเชื้อราเชื้อโรคได้ ทีแรกก็ไม่เชื่อก็มาลองดูก่อนว่าจะจริงไหม ก็มาลองดูครับลองดูประมาณ 10-20 ต้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเราก็ขยายพันธุ์เลยเพราะว่าส่วนมากเราจะใช้ช่วงหน้าฝนก็ได้หน้าแล้งก็ได้เพราะว่าเราใช้ปุ๊บเราจะรดน้ำตาม มันก็ช่วยได้เยอะ ครับก็ขอขอบคุณทางศูนย์อารักขาพืชนครราชสีมาด้วยนะครับที่มาให้ความรู้ในครั้งนี้เพราะว่าทางเกษตรจังหวัดด้วยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดที่มาให้ความรู้กับเกษตรกร เพราะว่าบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ ก็ขอขอบคุณท่านที่มาให้ความรู้แก่เราเราก็มีความดีใจที่ท่านมาให้ความรู้กับเราเราก็ใช้ เอาความรู้ของท่านนี่แหละไปปฏิบัติและก็ไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้ได้ฟังได้ทำให้เขาเห็นว่าตัวนี้มันดีจริงใช้จริง ไม่ใช่ว่าใช้เคมีมันดีบางคนก็ปลูกฝังว่าเคมีดีเคมีดีใช่ไหม เราก็มาใช้ตัวนี้ด้วยมันจะได้ ดีมันจะได้ลดต้นทุนด้วย ปกติเขาใช้ยาใช้อะไรเนี่ยเขาใช้ปีหนึ่งแล้ว 2-3 แสนถ้ามาใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะเหลือครึ่งต่อครึ่งเลยก็ขอขอบคุณศูนย์อารักขาพืชที่นครราชสีมาในครั้งนี้ด้วยนะครับ